กระดูกกรามที่ใหญ่แล้วก็คือกล้ามเนื้อของหนูก็จะเยอะด้วย
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches.
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปณลีแซ่ย่างนะคะ ชื่อเล่นชื่อแนนค่ะ วันนี้นะคะจะมาผ่าตัดกรามค่ะ ปัญหาหน้าเหลี่ยมค่ะ แล้วก็กรามใหญ่มากเลยค่ะ เพื่อนๆก็ทัก คนรอบข้างก็ทักค่ะ ว่าแบบเออหน้าใหญ่ ถ่ายรูปก็ต้องหามุมรู้สึกมันลำบากกับการใช้ชีวิตบ้างเลยค่ะ ดูผ่านทาง Facebook ค่ะ search ไปในเน็ตว่าเออผ่าตัดกราม ก็ดูรีวิวมาบ้างค่ะ คุณหมอก็บอกว่าขนาดกรามใหญ่มาก แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรมากมาย นี่ค่ะ ตรงกรามนี่เลยค่ะ ใหญ่มากเลย แล้วก็มันก็มีปัญหากล้ามเนื้อด้วยค่ะ ของหนูมีปัญหาสองอย่างเลยค่ะ <laughs> ก็เราว่าเฮ้ยกรามใหญ่จังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอก็ทักเริ่มเยอะๆก็รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจค่ะ ก็อยากให้หน้ามันเรียวค่ะ เรียวแล้วก็แบบมองมุมไหนก็เป๊ะอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะไปผ่าตัดแล้วฝากติดตามผลหลังทำด้วยนะคะ บ๊ายบายวันนี้มาตรวจครบหนึ่งเดือนหลังจากตัดกรามไปค่ะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ ก็จะมีชาๆอยู่ที่ริมฝีปากค่ะ ก็รู้สึกว่ากรามมันหายไปชัดมากเลย รู้สึกไม่มีกรามเลยค่ะ พึงพอใจมากค่ะ รู้สึกว่าหน้าเรียวเยอะมากค่ะ ทักค่ะ ทักว่าเออดูเด็กลง แล้วก็หน้าเรียว ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็ดูหน้าเรียวอะค่ะ มีความสุขค่ะ เวลาออกไปข้างนอกก็รู้สึกมั่นใจขึ้นนะคะ กรามใหญ่ค่ะ หน้าเหลี่ยมค่ะ เวลาออกไปไหนก็ต้องพยายามเอาผมคอยปิดหน้า พยายามไม่ให้เห็นมุมกรามก็รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจค่ะ สำหรับใครนะคะที่รู้สึกไม่มั่นใจเรื่องหน้าเหลี่ยมนะคะกำลังลังเลอยู่ที่จะตัดสินใจก็อย่าลังเลเลยนะคะ ทักมาหาที่เลอลักษณ์เลยค่ะ นี่เลยค่ะผลลัพธ์ที่ได้นะคะ